สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ คุยกันเรื่องเบราว์เซอร์ Google Chrome บนคอมพิวเตอร์ครับ เริ่มต้นท่องเว็บ Facebook Line YouTube ต่างๆ เสถียรภาพมีความรวดเร็ว ถือว่าอันดับหนึ่งนะ ปัจจุบันนี้ส่วนตัวผมคิดแบบนี้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะคิดเช่นเดียวกับผม ใครมีข้อสงสัยทักซักถามหรือพูดคุยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันก่อนเจาะลึกครับ กดติดตามปุ่มสีแดง ถ้าใครกดแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆ มาส่องแล้วกดดูคลังวิดีโอ หรือ playlist พิมพ์หัวข้อแล้วต่อท้ายด้วย 107 เคล็ดลับ คุณอาจจะเจอคลิปวิดีโอที่ต้องการ เริ่มตั้งแต่การลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google ล็อกอินบน Google Chrome จากนั้นครับลูกเล่นแถบ Bookmark เพื่อความสะดวกรวดเร็วทางลัด การตั้งค่าเบราว์เซอร์ให้เป็นภาษาไทย ที่ขาดไม่ได้นะคือ Google Chrome Store ส่วนขยายหรือคล้ายๆแอปใน Play Store นะ แถมให้นิดนึงเกี่ยวกับการโหลดโปรแกรม Chrome เอาไว้ช่วงท้าย การลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google แนะนำให้สมัครผ่านมือถือ Android นะ แล้วคุณสามารถลงชื่อเข้าใช้ เพิ่มบัญชีลงไปใน Google Chrome บนคอมพิวเตอร์ได้แบบนี้จะสะดวกกว่า ถามว่าแล้วจะสมัครบนคอมพิวเตอร์ได้ไหมได้ครับ การยืนยันที่ยุ่งยาก ถ้าคุณสมัครผ่านมือถือไม่ต้องเพิ่มเบอร์โทร ข้ามกดข้ามเบอร์โทรได้นั่นเองครับ ดูคลิปที่เกี่ยวข้องในตัว i มุมขวานะครับ สมัครบัญชี Google โดยไม่ใช้เบอร์โทร 107 เคล็ดลับ แล้วคุณก็แค่นำมาลงชื่อเข้าใช้ บัญชีที่คุณเคยลงชื่อเข้าใช้มันจะโชว์ขึ้นมาแค่คลิกรูปโปรไฟล์ตรงนี้มันจะสลับบัญชีนั้นๆทันทีครับ มีหลายบัญชี มันจึงอยู่ด้านล่างนะครับ แค่คลิกคำว่าเพิ่ม จากนั้นก็เลื่อนลงไปคลิกเสร็จสิ้น สิ่งที่เราทำเมื่อตะกี้หมายถึงเพิ่มผู้ใช้งาน ลงไปในเบราว์เซอร์ Google Chrome ครับ ล่าสุดคือ 1 1 5 1 6 1 6 5 ตรงนี้นะครับ ที่ผมพิมพ์มั่วตัวเลขเมื่อตะกี้โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ การใช้งานครั้งต่อไปผู้ใช้รายนี้ ลงชื่อเข้าใช้บัญชี บัญชีอะไรก็คลิกสลับเข้าไป แบบนี้จะบริหารจัดการดีเยี่ยมครับ เราจะได้รู้ว่าใช้ที่ 1 2 3 หมายถึงบัญชี Google บัญชีอะไร ในขั้นตอนแรกเขามีหน้าต่างให้คุณลงชื่อเข้าใช้ แต่ว่าถ้าคุณกดข้าม คุณก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ย้อนหลังได้ โดยการคลิกรูปโปรไฟล์ ผู้ใช้งานใหม่ พิมพ์ Gmail ที่คุณสมัครบนมือถือ สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ในคอมพิวเตอร์ จะสะดวกรวดเร็วกว่านะครับ พิมพ์รหัสผ่านให้ถูกต้องครับ ในกรณีลืมรหัสสามารถคลิกลืมรหัสผ่าน ใช้มือถือเครื่องที่สมัครบัญชี Google ในการใช้เป็นกุญแจ ในกรณีลืมรหัสผ่านเขาอาจจะบอกว่า เราได้ส่งรหัสไปที่มือถือของคุณกดยืนยันก็แค่เตรียมมือถือที่ใช้สร้างบัญชี Google ไว้เป็นกุญแจนั่นเองครับ โอเค ครั้งแรกครับยังไม่ทำตอนนี้ก็กดคำว่ายืนยันคือข้ามไปก่อน คำว่าอัปเดตคือเข้าไปจัดการ 2 อย่างนี้นะครับ เอาไว้ทำในภายหลังก็คลิกยืนยันไปก่อน ตกลงเปิดการ sync ได้เลย sync คือการดึงข้อมูลระหว่างมือถือ เครื่องที่ใช้สมัครบัญชี Google กับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็เปิดให้มัน sync ดึงข้อมูล เกี่ยวกับการติดตั้ง bookmark เหล่านี้คุณพิมพ์เปิดแถบใหม่ก่อนนะ กดเครื่องหมายบวกเปิดแถบใหม่ สมมุติเข้าเว็บ YouTube แล้วกัน ก็พิมพ์ YouTube พิมพ์ youtube.com เมื่อเข้าสู่หน้าแรก มันจะทำการลงชื่อเข้าใช้บัญชีให้คุณอัตโนมัติ สังเกตดูรูปโปรไฟล์นะ มันตรงกันเรียบร้อยเข้าใช้งาน จากนั้นครับ คุณก็แค่คลิกสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมสัญลักษณ์รูปดาว คลิก bookmark ได้เลยนะครับ แถบ bookmark ก็หมายถึงตรงนี้ครับ แถบบริเวณนี้ครับ แถบ bookmark คลิกสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา อย่างเช่นโฟลเดอร์งานครับ โฟลเดอร์เครื่องมือมันก็หมายถึงโฟลเดอร์ตรงนี้ครับ เครื่องมือโฟลเดอร์งานเพื่อเข้าใช้งานในครั้งต่อไปแบบด่วนๆในเว็บไซต์นี้ หัวข้อต่อไปเกี่ยวกับ Google Chrome Store ส่วนขยายอยู่ตรงนี้ครับอยู่ในบรรทัดเดียวกันกับช่อง URL ส่วนขยาย Line Share ส่วนขยายแปลภาษาและส่วนขยายอื่นๆครับคำว่าส่วนขยายมันก็คือแอปพลิเคชันดีๆ นี่เอง คล้ายๆใน Play Store บน Android นะครับ คุณเข้าผ่านเว็บ Chrome Store โดยตรง โดยพิมพ์คำว่า Chrome Store คลิกเข้าไปที่ Chrome Web Store เมื่อคุณผู้ชมเจอแล้วนะ คลิกบริเวณโลโก้ได้เลยนะครับ Google Translate แปลภาษาติดตั้งเป็นส่วนขยายนะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วคลิกเพิ่มใน Chrome ได้เลยครับ มันจะโผล่นะครับ เพิ่มเข้าไปในส่วนขยาย คลิกสังเกตดูนะครับ สัญลักษณ์คล้ายๆจิ๊กซอว์ส่วนขยายใกล้ๆกับรูปโปรไฟล์คลิกตรงนี้ แล้วคลิกสัญลักษณ์ปักหมุดครับ แล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมา น่าจะโผล่ได้ประมาณ 3 ตัว เพราะพื้นที่มันจำกัด ก็แนะนำปักหมุดไอ้เจ้าตัวแปลภาษาที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับ การเปลี่ยนภาษาของ Google Chrome ครับ ก็กด 3 จุดมุมขวา เลื่อนลงไปในหัวข้อการตั้งค่า Setting ครับ ตอนแรกอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะ คลิกเข้าไปเปลี่ยนภาษาได้เลย เลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะ แล้วคลิกขั้นสูงครับ แล้วคุณจะเจอหัวข้อภาษา language นะครับ คลิกโอเค คุณก็คลิกในหัวข้อเปลี่ยนภาษาอยู่บริเวณนี้นะครับ เปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนั่นเองครับ แต่ตอนนี้ผมใช้งานภาษาไทยอยู่นะ ในส่วนคุณผู้ชมอาจจะโชว์เป็นภาษาอังกฤษ คุณก็สามารถคลิกเปลี่ยนจากบริเวณนี้นะครับ แค่คุณรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ของคุณเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานหน้า Google Chrome แบบภาษาไทย เมนูภาษาไทยได้แล้วนะครับ ทบทวนการติดตั้ง Google Chrome นิดนึงสำหรับใครที่ซื้อคอมใช้ Windows ตอนแรกอาจจะไม่มี Google Chrome หรือเว็บเบราว์เซอร์ตัวอื่นที่มันติดมาลง Windows ใหม่นะครับ สมมุติยกตัวอย่างนะครับ ใช้งานเป็น Internet Explorer ซึ่งค่อนข้างผมไม่อัปเดตนะครับ และผมไม่ค่อยใช้งานพิมพ์คำว่า Chrome พิมพ์ Chrome นะครับ Microsoft Bing จะทำการค้นหา เพราะเว็บเบราว์เซอร์นี้นะครับ Internet Explorer มันเป็นของ Microsoft เมื่อผลการค้นหาแสดงขึ้นมาก็เลื่อนนะครับ เจอแล้วครับเพียบเลยเดี๋ยวขออนุญาตขยายหน้าจอเต็มหน้าจอนิดนึง สามารถคลิกดาวน์โหลดได้มากมายนะครับ นี่ฮะ Google Chrome ดาวน์โหลด คลิก run ลงไปในคอมพิวเตอร์ของคุณทำตามเงื่อนไขนู่นนั่นนี่นะ หรือคุณจะพิมพ์ค้นหา เมื่อเจอแล้วก็คลิกค้าง คลิกซ้ายค้างลากมาวางแบบนี้ คุณก็สามารถมีทางลัด Google Chrome โผล่ตรงนี้ หรือคุณผู้ชม คลิกขวา คลิกปักหมุด pin to taskbar นะครับ บริเวณนี้ ตอนนี้ผมปักหมุดเรียบร้อยแล้ว มันคำว่า pin to taskbar นะครับ มันก็จะปักหมุดไว้ที่ taskbar เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ลงชื่อเข้าใช้ Bookmark ส่วนขยายนะครับ ทางลัด มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ แล้วติดตามผลงานในช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์อัปโหลดคลิปทุกวัน แล้วเจอกันครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ